สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าใจง่าย ๆ วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเหมือนเล่าเล่น แต่จริง ๆ แล้วพอคิดตามจะเริ่มรู้สึกว่าเราอาจเข้าใจมันผิดมาตลอด ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าอยู่ดีๆ วันพรุ่งนี้แมวหายไปจากโลกทั้งหมด ไม่ใช่แค่ไม่เห็นคลิกแมวในอินเทอร์เน็ต แต่คือไม่มีแมวจริง ๆ เหลืออยู่เลย คุณคิดว่ามนุษย์จะรู้สึกยังไง เราจะเฉยๆไหม หรือเราจะรู้สึกเหมือนโลกมันขาดอะไรบางอย่างไปแบบอธิบายไม่ถูก คำถามนี้สำคัญ เพราะมันพาเราย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมว ซึ่งไม่ใช่เรื่องน่ารักตั้งแต่ต้นอย่างที่เราชอบคิดกัน ถ้าเราย้อนเวลากลับไปประมาณ หมื่นสองพัน ปีก่อน มนุษย์ในยุคนั้นยังไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่เราคุ้นเคย ไม่มีเมือง ไม่มีตึก ไม่มีซูเปอร์มาร์เก็ต มนุษย์เพิ่งเริ่มเปลี่ยนวิถีชีวิตจากการล่าสัตว์ไปสู่การทำเกษตรกรรม เราเริ่มปลูกพืช เก็บเมล็ดพันธุ์ และสะสมธัญญาหารไว้กินข้ามฤดูกาล ฟังดูเป็นก้าวหน้าครั้งใหญ่ของมนุษยชาติใช่ไหมครับ แต่ในความก้าวหน้านั้นมันมีผลข้างเคียงอย่างหนึ่งที่ตามมาติดๆ โดยที่มนุษย์ไม่ทันตั้งตัว นั่นคือ หนู เมื่อมีแหล่งอาหารถาวร มีเมล็ดพืช มีโกดังเก็บข้าว หนูก็เริ่มเข้ามาอยู่ใกล้มนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ หนูไม่ใช่แค่สัตว์กวนใจ แต่มันคือภัยคุกคามต่อความอยู่รอดของชุมชน เพราะหนูทำลายอาหาร แพร่โรค และขยายพันธุ์เร็วมาก และตรงจุดนี้เองที่มีสัตว์อีกชนิดหนึ่งเริ่มสังเกตเห็นโอกาส สัตว์ตัวนั้นไม่ใช่มนุษย์ และไม่ใช่หมา แต่คือแมวป่า แมวป่าในยุคนั้นไม่ได้คิดจะเข้ามาเป็นเพื่อนมนุษย์ ไม่ได้มองเราเป็นครอบครัว และไม่ได้มีความคิดเรื่องความรักแบบที่เราชอบใส่ให้มันในปัจจุบัน สิ่งที่แมวเห็นมีแค่อย่างเดียว คือระบบนิเวศใหม่ที่คุ้ม มีหนูจำนวนมาก มีอาหารต่อเนื่อง และมีพื้นที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยจากผู้ล่าขนาดใหญ่ แมวไม่ได้เข้ามาเพราะมนุษย์น่ารัก แต่เข้ามาเพราะคำนวณแล้วว่ามันอยู่รอดได้ดี ตรงนี้เป็นจุดที่ความเข้าใจของเรามักคลาดเคลื่อน เรามักเล่าเรื่องนี้เหมือนมนุษย์เป็นฝ่ายเลือกแมว เอาแมวมาเลี้ยงเพื่อช่วยกำจัดหนู แต่ถ้ามองตามความจริง แมวไม่ได้รอให้ถูกเลือก มันเลือกที่จะเข้ามาเอง มันเข้ามาใกล้ในระยะที่ปลอดภัย ไม่เชื่อง ไม่เชื่อฟัง แต่ก็ไม่หนีไปไหน และมนุษย์เองต่างหากที่เริ่มยอมให้มันอยู่ตรงนั้น ลองเปรียบเทียบกับหมานะครับ หมาเป็นสัตว์ที่ถูกมนุษย์ฝึกอย่างจริงจัง เราคัดเลือก เราควบคุม เราสั่งได้ หมาเข้าใจโครงสร้างอำนาจและยอมรับมัน แต่มาในกรณีของแมว ความสัมพันธ์มันกลับกันโดยสิ้นเชิง แมวไม่เคยถูกฝึกให้เชื่องแบบหมา มันไม่เคยยอมรับว่ามนุษย์เป็นจ่าฝูง มันแค่เรียนรู้ว่าอยู่ตรงนี้แล้วไม่อันตราย และถ้าไม่อยากอยู่มันก็เดินออกไปได้ มนุษย์ในยุคนั้นไม่ได้ตื่นเช้ามาแล้วพูดว่าเรามาเลี้ยงแมวกันเถอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ มนุษย์สังเกตว่าตั้งแต่มีแมวอยู่ใกล้ยุ้งฉาง หนูเริ่มลดลง อาหารเสียหายน้อยลง และชีวิตง่ายขึ้นโดยไม่ต้องออกแรงเพิ่ม แมวไม่เรียกร้อง ไม่ขออาหารตรงๆ ไม่ต้องฝึกและไม่ต้องผูกมัด มันแค่ทำหน้าที่ของมัน และมนุษย์ก็ปล่อยให้มันอยู่ หลักฐานที่ชัดมากของความสัมพันธ์แบบนี้คือการค้นพบหลุมศพโบราณบนเกาะไซปรัส นักโบราณคดีพบการฝังศพมนุษย์ร่วมกับแมว อายุประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ประเด็นสำคัญคือบนเกาะไซปรัสไม่มีแมวป่าตามธรรมชาติ หมายความว่าแมวตัวนั้นต้องถูกพามาจากที่อื่นโดยมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันแมวก็ไม่ได้ถูกฝังแบบสัตว์ใช้งาน มันถูกฝังอย่างมีความหมาย คล้ายสมาชิกในชีวิตไม่ใช่แค่เครื่องมือ ตรงนี้บอกอะไรเราบ้าง มันบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมว ไม่ได้เกิดจากคำสั่ง ไม่ได้เกิดจากการบังคับ แต่เกิดจากการอยู่ร่วมกันจนกลายเป็นเรื่องปกติ เป็นข้อตกลงที่ไม่มีเอกสาร ไม่มีคำพูด แต่ทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกัน มนุษย์ได้ประโยชน์จากมีแมว ส่วนแมวก็ได้พื้นที่และอาหาร โดยไม่ต้องยอมเสียอิสระ และนี่แหละครับคือหมัดเด็ดของช่วงนี้ มนุษย์คิดว่าตัวเองได้ผู้ช่วยกำจัดหนู แต่ในความเป็นจริง มนุษย์กำลังเปิดประตูให้สิ่งมีชีวิตหนึ่งเข้ามาอยู่ใกล้ โดยไม่ต้องเชื่อง ไม่ต้องสยบ และไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจใครเลย เกมมันเริ่มตั้งแต่ตรงนั้น และที่สำคัญคือมนุษย์ไม่รู้ตัวเลยว่า ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา เราไม่ได้เป็นฝ่ายควบคุมความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแล้ว
ถ้าเราต่อเรื่องจากจุดที่มนุษย์เริ่มยอมให้แมวอยู่ใกล้ ช่วงเวลานั้นยังไม่มีใครเรียกมันว่าสัตว์เลี้ยง แมวยังเป็นเพียงนักล่าที่เดินเข้าออกระหว่างยุ้งฉางกับทุ่งหญ้าอย่างอิสระ แต่สิ่งหนึ่งที่เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ คือสถานะของมันในสายตามนุษย์ จากสัตว์ที่แค่มีประโยชน์ ค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่แตะต้องด้วยความระมัดระวังมากขึ้น และจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เกิดขึ้นในอารยธรรมที่มนุษย์ให้ความหมายกับทุกสิ่งรอบตัวอย่างจริงจัง นั่นคืออียิปต์โบราณ สำหรับชาวอียิปต์แมวไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แมวมาพร้อมกับภาพของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง และการคุ้มครอง เพราะในสังคมที่พึ่งพาแม่น้ำไนล์และการเกษตรเป็นหลัก หนูคือศัตรูตัวฉกาจของชีวิตประจำวัน การมีแมวอยู่ในบ้านหรือใกล้แหล่งเก็บอาหาร หมายถึงการลดความเสี่ยงต่อความอดอยากโดยตรง แมวจึงไม่ได้แค่ช่วยจับหนู แต่มันผูกตัวเองเข้ากับความอยู่รอดของครอบครัว โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย เมื่อเวลาผ่านไป บทบาทนี้ถูกยกระดับจากการใช้งานไปสู่ความหมายทางสัญลักษณ์ แมวเริ่มถูกเชื่อมโยงกับเทพีบาสเทต เทพีผู้มีรูปลักษณ์เป็นหญิงที่มีศีรษะแมว หรือบางยุคก็เป็นแมวทั้งตัว บาสเทตไม่ได้เป็นเทพแห่งสงครามหรืออำนาจแข็งกร้าว แต่เป็นตัวแทนของแม่ ความอ่อนโยน การคุ้มครองบ้าน และความอบอุ่นในครอบครัว การที่แมวถูกผูกเข้ากับเทพลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากการสังเกตชีวิตจริงของมนุษย์ที่เห็นว่าแมวอยู่ใกล้ลูก อยู่ใกล้อาหาร และอยู่ใกล้พื้นที่ปลอดภัยเสมอ เมื่อแมวกลายเป็นภาพแทนของเทพ การปฏิบัติต่อมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากสัตว์ที่เคยไล่ได้กลายเป็นสิ่งที่แตะต้องด้วยความเกรงใจ ในอียิปต์มีกฎหมายคุ้มครองแมวอย่างจริงจัง การฆ่าแมวไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงถึงขั้นโทษประหาร และในระดับครัวเรือน เมื่อแมวในบ้านตาย สมาชิกทั้งบ้านจะโกนคิ้วเพื่อไว้ทุกข์ เป็นการแสดงออกว่ามีบางสิ่งสำคัญสูญหายไป ไม่ใช่แค่สัตว์ตัวหนึ่งจากไป ถ้ามองเผินๆเรื่องนี้อาจดูเหมือนมนุษย์หลงไหลแมวจนเกินเหตุ แต่ถ้ามองลึกลงไปในเชิงสังคม จะเห็นว่านี่คือการเปลี่ยนกลยุทธ์ของแมวโดยสมบูรณ์ แมวไม่ได้พึ่งพาความกลัวอีกต่อไป เพราะความกลัวอยู่ได้นานไม่นาน สิ่งที่อยู่ได้นานกว่าคือความศรัทธา เมื่อมนุษย์เชื่อว่าแมวเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำร้ายแมวจึงไม่ใช่แค่การทำร้ายสัตว์ แต่คือการท้าทายระเบียบของโลกและเทพเจ้า ที่น่าสนใจคือ แมวไม่ได้ต้องทำอะไรพิเศษเพื่อเกิดสถานะนี้ มันไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ และไม่ได้แสดงตัวเป็นผู้ปกครอง มันเพียงแต่อยู่ในจุดที่มนุษย์ให้คุณค่าสูงสุดเสมอ นั่นคืออาหาร ความปลอดภัย และครอบครัว เมื่อสิ่งมีชีวิตใดก็ตามผูกตัวเองเข้ากับสามสิ่งนี้ได้อย่างแนบแน่น มนุษย์จะเริ่มปกป้องมันโดยอัตโนมัติ แมวในอียิปต์จึงไม่ต้องออกคำสั่ง ไม่ต้องปกครอง และไม่ต้องแสดงอำนาจเหนือใครเลย อำนาจของมันเกิดจากการที่มนุษย์ไม่กล้าทำร้าย ไม่กล้าไล่ และไม่กล้าละเลย เมื่อใครก็ตามในสังคมเริ่มเชื่อว่าการทำร้ายแมวคือการทำร้ายความมั่นคงของบ้านตัวเอง เกมก็เปลี่ยนทันที จากเดิมที่มนุษย์เป็นฝ่ายตัดสิน กลายเป็นฝ่ายคอยระวังตัว นี่คือจุดที่แมวขยับจากนักล่าข้างยุ้งฉาง ไปสู่สถานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับอารยธรรมอย่างสมบูรณ์ และเป็นบทเรียนสำคัญว่า การยึดครองไม่จำเป็นต้องใช้กำลังเสมอไป บางครั้งแค่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้าทำร้ายก็เพียงพอแล้ว แมวไม่ต้องปกครองใครเลย แค่ทำให้มนุษย์เชื่อว่าโลกจะไม่เหมือนเดิมถ้าไม่มีมันอยู่ตรงนั้น เท่านี้อำนาจก็ฝังรากลึกจนถอนออกแทบไม่ได้แล้ว
หลังจากแมวถูกยกระดับจากสัตว์ข้างยุ้งฉางไปเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่กล้าทำร้าย คำถามต่อมาคือ แล้วมันออกจากอาณาเขตเดิมของตัวเองได้อย่างไร คำตอบของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่การต่อสู้หรือการยึดครองแบบจักรวรรดิ แต่อยู่ที่สิ่งที่มนุษย์ให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อโลกเริ่มเชื่อมต่อกัน นั่นคือการเดินทางและการค้า เมื่ออารยธรรมเริ่มแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน เรือพ่อค้ากลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโลกยุคโบราณ เรือเหล่านี้ขนทุกอย่างที่มีค่า ตั้งแต่อาหาร เครื่องเทศ ไปจนถึงของหายากที่สร้างอำนาจและความมั่งคั่ง ปัญหาหนึ่งที่ทุกเรือต้องเจอเหมือนกันคือหนู หนูบนเรือไม่ใช่แค่สร้างความรำคาญ แต่มันทำลายเสบียง กัดเชือก กัดผ้า และแพร่โรค การแก้ปัญหาด้วยแรงงานมนุษย์ทำได้จำกัด แต่มีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ทำงานนี้ได้โดยไม่ต้องสั่ง นั่นคือแมว เรือพ่อค้าของกรีกและโรมันจึงเริ่มมีแมวประจำลำ แมวไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสัตว์เลี้ยง แต่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยของสินค้า เป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยรักษาความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยตรง ใครก็ตามที่เคยเดินทางทางเรือจะรู้ดีว่า พื้นที่บนเรือมีค่ามาก การยอมให้แมวอยู่บนเรือ หมายถึงมันต้องคุ้มจริง และมันก็คุ้มในระดับที่ไม่มีใครอยากขาด จุดสำคัญคือ เมื่อแมวขึ้นเรือ มันไม่ได้เดินทางไปที่เดียวแล้วกลับ แต่มันเดินทางซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างท่าเรือ เมืองและอารยธรรมที่แตกต่างกัน แมวกลายเป็นผู้โดยสารที่ไม่มีใครจองตั๋วให้ แต่ทุกคนยอมรับการมีอยู่ของมัน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการกระจายอำนาจแบบเงียบๆ แมวไม่ได้ยึดเมืองใดเมืองหนึ่ง แต่มันฝังตัวอยู่ในเครือข่ายการค้าโลก เมื่อการเดินเรือขยายตัวไปไกลขึ้น กลุ่มนักเดินเรือที่โหดและอึดที่สุดกลุ่มหนึ่งของประวัติศาสตร์อย่างไวกิ้งก็เข้ามามีบทบาท เรือไวกิ้งต้องเดินทางไกลในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย เสบียงคือชีวิต และหนูคือศัตรู แมวบนเรือจึงไม่ได้เป็นแค่ตัวช่วย แต่มันคือส่วนหนึ่งของระบบเอาชีวิตรอด แมวที่สามารถทนคลื่นลม ทนความหนาว และทำหน้าที่ได้ดี จะได้สิทธิ์เดินทางต่อไปเรื่อยๆ ข้ามทะเลและข้ามทวีป โดยไม่ต้องรู้เลยว่าตัวเองกำลังขยายอิทธิพลไปไกลแค่ไหน จากเรือ แมวเดินทางเข้าสู่เส้นทางสายไหม เส้นทางการค้าที่เชื่อมตะวันออกกับตะวันตก ผ่านทั้งทะเลทรายและเมืองใหญ่ สินค้าที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งคือผ้าไหม ซึ่งเป็นทั้งทรัพย์สินและสัญลักษณ์อำนาจของจีน ผ้าไหมดึงดูดหนู และหนูก็คือความเสียหายระดับรัฐ การมีแมวในคลังสินค้าและสถานที่เก็บผ้าไหมจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจ แมวถูกยอมรับในฐานะผู้พิทักษ์ความมั่งคั่งโดยปริยาย จากจีน แมวเดินทางต่อเข้าสู่ญี่ปุ่น ผ่านพระสงฆ์และพ่อค้าที่ต้องปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดในอีกแบบหนึ่ง นั่นคือคัมภีร์ทางศาสนา คัมภีร์ไม่ได้แค่เป็นหนังสือ แต่เป็นความรู้ ความเชื่อ และตัวตนของสังคม หนูที่กัดคัมภีร์คือภัยต่อรากฐานทางวัฒนธรรม การมีแมวอยู่ในวัดจึงกลายเป็นเรื่องปกติ และจากตรงนี้เอง ภาพลักษณ์ของแมวเริ่มเปลี่ยนอีกครั้ง จากสัตว์ใช้งานไปสู่สิ่งที่นำพาความดีงามมาให้ เมื่อแมวอยู่ใกล้ทรัพย์สิน ความรู้และศักดิ์สิทธิ์พร้อมกัน มนุษย์ก็เริ่มตีความใหม่ แมวไม่ใช่แค่ผู้คุมหนู แต่เป็นผู้คุมโชค ภาพของแมวที่นั่งสงบไม่วุ่นวาย แต่ทำให้ทุกอย่างรอบตัวปลอดภัย ค่อยๆ กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ในญี่ปุ่น สิ่งนี้ตกผลึกออกมาเป็นมาเนกิเนโกะ แมวกวักที่เราเห็นกันจนชินตา แมวไม่ได้กวักเงินโดยตรง แต่มันแทนความเชื่อว่า หากแมวอยู่ตรงนี้ สิ่งดีๆ จะตามมาเอง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่แมวไม่ต้องบุก ไม่ต้องยึด และไม่ต้องแสดงอำนาจเลย มันแค่ไปอยู่ทุกที่ที่มนุษย์ให้คุณค่า ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สินค้า ความรู้ หรือศรัทธา และเมื่อมันอยู่ตรงนั้นนานพอ มนุษย์ก็เริ่มเชื่อว่า การไม่มีแมวคือความเสี่ยงบางอย่างที่ไม่ควรลอง นี่คือโลจิสติกระดับโลกของแมว อำนาจที่ไม่ได้มาจากกำลัง แต่มาจากการเดินทาง และการฝังตัวอยู่ในโครงสร้างของโลกมนุษย์อย่างแนบเนียน จนถึงจุดที่เราแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่า โลกที่เชื่อมต่อกันวันนี้ มีแมวอยู่ตรงกลางมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่
เมื่อแมวกระจายตัวไปพร้อมกับเส้นทางการค้าและการเดินเรือ สิ่งที่ตามมาโดยไม่ต้องนัดหมายคือ การที่มันเริ่มเข้าไปอยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจของมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะมันแสวงหาอำนาจ แต่เพราะอำนาจเองต่างหากที่ต้องการสภาพแวดล้อมที่มั่นคง ปลอดภัย และควบคุมความเสียหายได้ และแมวก็ทำหน้าที่นั้นได้อย่างเงียบเชียบเกินกว่าจะมองข้าม ในโลกมุสลิม แมวได้รับสถานะที่แตกต่างจากสัตว์อื่นอย่างชัดเจน ความเชื่อนี้ไม่ได้เริ่มจากกฎหมายหรือคำสั่งทางศาสนา แต่เริ่มจากเรื่องเล่าที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรม นั่นคือตำนานของมูเอซาแมวตัวโปรดของท่านศาสดามูฮัมหมัด เรื่องเล่าที่ว่าเมื่อแมวนอนหลัดอยู่บนแขนเสื้อ ท่านยอมตัดแขนเสื้อทิ้งแทนที่จะปลุกมัน ไม่ได้สื่อว่าแมวศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์ แต่สื่อถึงความเมตตาและการไม่เบียดเบียน ซึ่งเป็นแก่นสำคัญของศาสนาอิสลาม จากแนวคิดนี้ แมวจึงถูกมองว่าเป็นสัตว์สะอาด เป็นมิตร และไม่เป็นอันตรายต่อพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แมวสามารถเข้าออกมัสยิดได้อย่างอิสระ สิ่งที่สัตว์ชนิดอื่นทำไม่ได้ การที่แมวเดินผ่านผู้คนที่กำลังสวดมนต์โดยไม่ถูกขับไล่ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะมันสะท้อนว่าศาสนาในฐานะโครงสร้างอำนาจทางจิตใจ ได้ยอมรับการมีอยู่ของแมวอย่างเป็นทางการ โดยไม่ต้องเขียนกฎข้อใดไว้เลย เมื่อศาสนายอมรับ การเมืองและราชสำนักก็หลีกเลี่ยงไม่พ้น ในจีนโบราณ วังต้องห้ามไม่ได้เป็นเพียงที่ประทับของจักรพรรดิ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสูงสุด ความเป็นระเบียบ และความมั่นคง แมวที่อยู่ในวังไม่ได้มีหน้าที่เป็นของเล่น แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบรักษาความปลอดภัยทางอ้อม ทั้งต่ออาหาร เอกสาร และทรัพย์สินล้ำค่า แมวในวังจึงได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพราะความเสียหายเพียงเล็กน้อยในพื้นที่นี้อาจหมายถึงความวุ่นวายระดับรัฐ ในรัสเซีย เรื่องราวนี้พัฒนาไปอีกขั้นอย่างชัดเจน หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมืองใหญ่หลายแห่งโดยเฉพาะเลนินกราด เผชิญปัญหาหนูระบาดอย่างหนัก หนูทำลายทั้งเสบียงและโบราณวัตถุ ในที่สุดรัฐต้องนำแมวจากไซบีเรียเข้ามาเป็นจำนวนมาก จนเกิดสิ่งที่เราเรียกกันในปัจจุบันว่า หน่วยแมวพิทักษ์พิพิธภัณฑ์ โดยเฉพาะที่พิพิธภัณฑ์เฮอร์มิทาจ แมวไม่ได้อยู่ในฐานะสัตว์เลี้ยง แต่เป็นทรัพยากรของชาติที่ช่วยปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศ เมื่อมองจากศาสนาและราชสำนักมาสู่ผู้นำระดับโลก ภาพก็ยังเหมือนเดิม เพียงแต่ชัดขึ้นในระดับบุคคล อับราฮัม ลินคอล์น หนึ่งในประธานาธิบดีที่ต้องเผชิญวิกฤตหนักที่สุดของสหรัฐอเมริกา เป็นที่รู้กันว่าเป็นคนรักแมวอย่างมาก เขาเลี้ยงแมวหลายตัวในทำเนียบขาว และปฏิบัติกับมันอย่างเป็นมิตรในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังแตกแยกอย่างรุนแรง ในขณะที่มนุษย์กำลังฆ่ากัน ผู้นำสูงสุดกลับเลือกมีแมวอยู่ข้างกาย นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพื้นที่สงบเล็กๆ ที่ช่วยพยุงสภาพจิตใจของผู้มีอำนาจ
แม้แต่ผู้นำที่แข็งกร้าวอย่างโจเซฟ สตาลิน ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงบทบาทของแมวได้ หลังสงคราม หนูระบาดในระดับที่กระทบต่อโครงสร้างรัฐ แมวถูกนำมาใช้ในฐานะเครื่องมือฟื้นฟูความปกติ แม้จะไม่มีภาพสตาลินอุ้มแมวอย่างอบอุ่น แต่การยอมพึ่งพาแมวก็สะท้อนความจริงอย่างหนึ่งว่า อำนาจที่แข็งแกร่งเพียงใด ก็ยังต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตที่ไม่อยู่ในโครงสร้างอำนาจโดยตรง ในโลกปัจจุบัน ตัวอย่างที่เห็นชัดและเป็นรูปธรรมที่สุดอาจไม่ใช่ผู้นำสงคราม แต่คือเจ้าแลรี่ แมวประจำบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิง แลรี่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ไม่ได้สังกัดพรรค และไม่เคยแถลงนโยบาย แต่กลับอยู่รอดผ่านนายกรัฐมนตรีมาหลายสมัย เปลี่ยนรัฐบาลกี่ครั้ง แมวตัวเดิมก็ยังอยู่ตรงนั้น ทำหน้าที่ควบคุมหนู และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องท่ามกลางความผันผวนทางการเมือง ทั้งหมดนี้ชี้ไปที่ข้อเท็จจริงเดียวกัน อำนาจของมนุษย์เปลี่ยนมือได้เสมอ ราชวงศ์ล่มสลาย รัฐบาลถูกโค่น ผู้นำถูกลืม แต่แมวที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจกลับจะอยู่ต่อ เพราะมันไม่ท้าทายอำนาจ ไม่แย่งตำแหน่ง และไม่สร้างภัยทางการเมือง มันเพียงทำหน้าที่ที่ทำให้อำนาจดำรงอยู่ได้ง่ายขึ้น และนี่คือหมัดเด็ดของช่วงนี้ ถ้าแมวอยู่ข้างผู้นำ แมวก็ปลอดภัยทั้งโลก ไม่ใช่เพราะมันมีอำนาจเหนือใคร แต่เพราะมันเลือกยืนอยู่ตรงจุดที่อำนาจต้องการความสงบมากที่สุด อำนาจอาจเปลี่ยนมือได้ทุกวัน แต่แมวอยู่ต่อเสมอ และนั่นทำให้มันกลายเป็นผู้ชนะที่เงียบที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์
เมื่อแมวสามารถอยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจ อยู่รอดท่ามกลางศาสนา การเมือง และราชสำนักได้โดยไม่ถูกกำจัด คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าแมวเก่งแค่ไหน แต่คือมนุษย์ยอมให้มันทำได้อย่างไร คำตอบของช่วงนี้ไม่ได้อยู่ในประวัติศาสตร์ หรือวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ลึกลงไปในร่างกายและสมองของมนุษย์เอง โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยว่าเราถูกออกแบบมาให้แพ้ทางสิ่งนี้ตั้งแต่ต้น แมวไม่ได้ครองโลกด้วยกำลัง ไม่ได้ครองโลกด้วยศาสนา และไม่ได้ครองโลกด้วยการเมือง สิ่งที่มันใช้จริงๆ คือชีววิทยาและจิตวิทยาในระดับพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ ระดับที่ไม่ต้องผ่านเหตุผล ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเชื่อ แค่เห็น ได้ยิน หรือสัมผัส สมองก็ทำงานแทนเราไปแล้ว เริ่มจากสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด นั่นคือเสียง เสียงร้องของแมวไม่ใช่แค่เสียงบ่นหรือเสียงเรียกร้องธรรมดา งานวิจัยจำนวนมากพบว่าเสียงเมี้ยวของแมว โดยเฉพาะเวลาที่มันต้องการความช่วยเหลือหรือความสนใจ มีช่วงความถี่ใกล้เคียงกับเสียงร้องของทารกมนุษย์อย่างน่าประหลาด และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะสมองมนุษย์ถูกพัฒนามาให้ตอบสนองต่อเสียงทารกเป็นพิเศษ เสียงแบบนี้จะกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดูแล ความเอาใจใส่ และความเร่งด่วนโดยอัตโนมัติ
พูดง่ายๆ คือ ต่อให้คุณจะเป็นคนใจแข็งแค่ไหน เสียงแบบนี้จะเลี่ยงสมองส่วนเหตุผล แล้ววิ่งตรงเข้าไปสั่งการความรู้สึกทันที แมวไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอ้อนยาวๆ แค่ส่งสัญญาณเสียงที่ถูกความถี่ สมองมนุษย์ก็พร้อมจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างให้มันแล้ว โดยที่เจ้าของสมองยังไม่ทันตั้งคำถามด้วยซ้ำ ถัดมาคือรูปลักษณ์ หน้ากลม ตาโต สัดส่วนศีรษะใหญ่กว่าลำตัว ลักษณะเหล่านี้ในทางชีววิทยาเรียกว่า Baby Schema หรือชุดคุณลักษณะที่สมองมนุษย์ตีความว่าต้องปกป้องโดยอัตโนมัติ ลักษณะเดียวกันนี้พบในทารกมนุษย์ และถูกฝังอยู่ในระบบประสาทของเรามานานนับแสนปี เมื่อสมองเห็นรูปแบบนี้ มันจะเปิดโหมดปกป้องทันที โดยไม่ต้องผ่านการคิดวิเคราะห์ แมวไม่ได้หน้าตาน่ารักเพราะความบังเอิญ เพราะลักษณะที่รอดมาได้ดีคือ ลักษณะที่มนุษย์ไม่อยากทำร้าย เมื่อสัตว์ชนิดหนึ่งกระตุ้นสัญชาตญาณการดูแลได้โดยไม่ต้องร้องขอ มันก็ไม่จำเป็นต้องมีเขี้ยวหรือกรงเล็บมากนัก เพราะมนุษย์จะทำหน้าที่นั้นให้แทนโดยสมัครใจ แต่สิ่งที่ลึกและทรงพลังที่สุดของแมว ไม่ใช่เสียงหรือหน้าตา หากเป็นพฤติกรรม แมวไม่อ้อนสม่ำเสมอ มันไม่ได้แสดงความรักทุกครั้งที่เจอ ไม่ได้ตอบสนองต่อมนุษย์แบบเดิมทุกวัน และนี่แหละคือจุดที่สมองมนุษย์แพ้ทางอย่างสมบูรณ์ ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่าระบบรางวัลแบบไม่แน่นอน สมองจะหลั่งโดปามีนแรงที่สุดไม่ใช่ตอนที่ได้รางวัลเสมอ แต่ตอนที่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เมื่อแมวเมินเฉย สมองจะไม่ตื่นเต้น แต่เมื่อวันหนึ่งมันเดินเข้ามาคลอเคลียโดยไม่คาดคิด สมองจะจดจำช่วงเวลานั้นอย่างรุนแรง ความรู้สึกดีจะถูกขยายมากกว่าปกติ และมนุษย์จะเริ่มพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก โดยไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังเข้าสู่วงจรเดียวกับการพนันหรือ slot machine ตรงนี้เองที่ความแตกต่างระหว่างหมากับแมวชัดเจนขึ้นอย่างขำๆ หมาอ้อนทุกวัน หมาให้ความรักแบบตรงไปตรงมา สมองมนุษย์จึงคุ้นเคยและคาดเดาได้ แต่แมวอ้อนวันไหน วันนั้นจะกลายเป็นวันที่พิเศษทันที เป็นวันที่เจ้าของจำได้ เป็นวันที่รู้สึกว่าเราได้รับเลือก และประโยคที่ฟังดูเหมือนเล่น ๆ แต่จริงมากคือ หมาอ้อนทุกวัน แมวอ้อนวันไหน มนุษย์จำไปทั้งชีวิต เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน เสียงที่กระตุ้นสัญชาตญาณ หน้าตาที่เปิดโหมดปกป้อง และพฤติกรรมที่สร้างโดปามีนแบบไม่แน่นอน แมวไม่จำเป็นต้องขออะไรเลย มันไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องเรียกร้อง และไม่ต้องอธิบาย สมองมนุษย์จะยื่นทุกอย่างให้เอง ทั้งเวลา ความสนใจ พื้นที่และทรัพยากร โดยรู้สึกเต็มใจและมีความสุขกับการให้
หมัดเด็ดของช่วงนี้จึงชัดมาก แมวไม่ได้ครองโลกเพราะมันฉลาดกว่ามนุษย์ แต่เพราะมันตรงจุดที่มนุษย์ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ สมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ต้านทานสิ่งนี้ และเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้ว จะเริ่มเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่ความน่ารัก และไม่ใช่ความอ่อนแอของมนุษย์ แต่มันคือการทำงานร่วมกันของชีววิทยาและจิตวิทยาที่ทำให้แมวไม่ต้องขออะไรเลย เพราะทุกอย่างถูกยื่นให้ตั้งแต่แรกแล้ว
เมื่อเดินทางมาถึงตรงนี้ ภาพทั้งหมดเริ่มชัดขึ้นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับแมว ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แฟชั่นของยุคสมัย และไม่ใช่ผลจากความน่ารักเพียงอย่างเดียว แต่มันคือความสัมพันธ์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบๆ ต่อเนื่องยาวนาน และเมื่อเราเริ่มมองเห็นโครงสร้างทั้งหมดคำถามสุดท้ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือ โลกใบนี้ ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของ ถ้ามองตามข้อเท็จจริง แมวไม่เคยใช้กำลัง ไม่เคยข่มขู่ และไม่เคยบังคับมนุษย์ให้ทำอะไรเลย มันไม่เคยออกคำสั่ง ไม่เคยเรียกร้องความจงรักภักดี และไม่เคยให้สัญญาว่าจะอยู่กับใครตลอดไป แมวไม่ผูกมัด ไม่อธิบาย และไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของมนุษย์ในแบบที่มนุษย์คาดหวัง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะเป็นแบบนั้น มนุษย์กลับเป็นฝ่ายยอมเองทั้งหมด มนุษย์เลือกเปิดพื้นที่ให้แมวอยู่ในชีวิต จากแค่พื้นที่ข้างยุ้งฉาง กลายเป็นในบ้าน จากมุมหลบแดด กลายเป็นโซฟา จากแค่การแบ่งเศษอาหาร กลายเป็นการเลือกอาหารที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุด และปลอดภัยที่สุดให้มันกิน เราสร้างบ้านให้มันมีที่นอน มีมุมสงบ มีของเล่น และมีพื้นที่ส่วนตัว ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากคำสั่งของแมว แต่เกิดจากการตัดสินใจของมนุษย์เอง ถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านั้น จะเห็นว่ามนุษย์ไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เพราะถูกบังคับ แต่เพราะรู้สึกดีที่ได้ทำ ความสุขของแมวกลายเป็นส่วนหนึ่งของความสุขมนุษย์โดยไม่รู้ตัว เราดีใจเมื่อมันกินอิ่ม เราสบายใจเมื่อมันนอนหลับ และเรากังวลเมื่อมันหายไปจากสายตา ทั้งที่มันไม่เคยขอให้เรารู้สึกแบบนั้นเลย นี่คือจุดที่ความสัมพันธ์นี้แตกต่างจากความสัมพันธ์แบบอำนาจทั่วไป เพราะในความสัมพันธ์นี้ไม่มีฝ่ายไหนแพ้อย่างชัดเจน และไม่มีฝ่ายไหนชนะด้วยการกดทับอีกฝ่าย แมวไม่ได้ขึ้นมาปกครองโลก มันไม่ได้ยึดพื้นที่ ไม่ได้ตั้งกฎหมาย และไม่ได้ต้องการควบคุมมนุษย์ สิ่งที่มันทำมีแค่อย่างเดียว คือใช้ชีวิตในแบบของมันเองอย่างสม่ำเสมอ ซื่อสัตย์กับธรรมชาติของตัวเอง และไม่เปลี่ยนตัวตนเพื่อเอาใจใคร และมนุษย์ก็เป็นฝ่ายปรับตัวเข้าหามันเอง เราเรียนรู้จะอยู่เงียบๆเวลาแมวไม่อยากยุ่ง เราเรียนรู้จะรอ ไม่เร่ง ไม่บังคับ เราเรียนรู้ว่าความรักไม่จำเป็นต้องได้กลับมาเท่ากันทุกครั้ง และไม่จำเป็นต้องมีคำยืนยันใดๆ ความสัมพันธ์กับแมวจึงกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่มนุษย์จำนวนมากไม่รู้ตัวว่ากำลังเรียนอยู่ทุกวัน
เมื่อมองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางหลายพันปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ยุคเกษตรกรรม อารยธรรมโบราณ การค้า ศาสนา การเมือง ไปจนถึงวิทยาศาสตร์ของสมอง จะเห็นว่าแมวไม่เคยเปลี่ยนกลยุทธ์ มันแค่เป็นตัวของมันเองในทุกยุค และมนุษย์ต่างหากที่ค่อยๆ ปรับโลกให้เหมาะกับการมีมันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่า โลกนี้ใครเป็นเจ้าของกันแน่คำตอบอาจไม่ใช่มนุษย์หรือแมว แต่อาจเป็นความสัมพันธ์แบบหนึ่งที่มนุษย์เลือกจะรักษาไว้ แม้จะรู้ความจริงแล้วว่าไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครสัญญา และไม่มีใครรับผิดชอบความรู้สึกของเราได้ทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้น มนุษย์ก็ยังเลือกอยู่กับมัน เลือกดูแล เลือกแบ่งปัน และเลือกให้พื้นที่ในชีวิตกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยขออะไรเลย และบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ความสัมพันธ์นี้อยู่รอดมาได้นานกว่าราชอาณาจักรใด ๆ บนโลก ปิดท้ายแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่า แมวไม่ได้ยึดครองโลก โลกแค่ยอมให้มันอยู่ตรงกลางหัวใจเรา ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้และเริ่มมองแมวในบ้านด้วยสายตาที่ต่างออกไป นั่นแปลว่าเรื่องราวนี้ทำหน้าที่ของมันแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องเข้าใจง่าย ๆ ไว้ เราจะชวนคุณมองเรื่องใกล้ตัวในมุมที่ลึกขึ้น แต่ฟังสบายขึ้นในตอนต่อๆไปครับ